สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องหรือช่องจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะครับ วันนี้คอนเทนต์นี้ ทุกคนอย่ากระพริบตา เพราะมันอาจจะทำให้คุณร้องไห้ หรืออาจจะให้คุณปลื้มปิติ เพราะฉะนั้นอย่า fast forward อย่ากดข้าม <laughs> งง งง จะพูดอะไรใช่ไหมฮะ เอาแบบนี้แล้วกันฮะ พี่น้องทหารอเมริกาเชื้อสายไทยทุกคน เวลาได้เจอ ทหารไทยมาเรียนหลักสูตรในอเมริกา หรือแม้กระทั่งเจอกันในภาคสนาม หรือเราได้เจอกันเห็นธงชาติไทย เรารู้ทันที เพราะเราเป็นคนไทย ส่วนพี่ๆน้องๆทหารไทยที่มาเรียนที่นี่ไม่รู้หรอกนะ เพราะว่า เรามีธง อเมริกัน แต่เรารู้แต่เราดูรู้ และสิ่งหนึ่งที่เรา เต็มใจทำ และ ดีใจ มีมากกว่าเงินน่ะ คือพี่น้องทหารไทย อย่างนี้เลยฮะ อ้าแขนรับเข้าไปก่อนเลยฮะ จ่าเคยเล่าไปครั้งหนึ่ง เรือเข้าไปฝึกกับ ยู เอส เอส Kitty Hawk นะฮะ และถ้าเรือถ้าจ่าจำไม่ผิด ชื่อว่าเรือสุโขทัยเข้าไปฝึก พอเราฝึกเสร็จเรือเข้าไป จอดอยู่ที่ชางกี ค่ายเรือสิงคโปร์ เรือ ยู เอส เอส Kitty Hawk จอดอยู่ ตรงเทียบท่าเขามีตรงมีเต็นท์มีบงมีเบียร์แจกดื่มกันกระจาย แต่จ่ากับพี่อีกคนหนึ่งนะฮะที่เป็นคนไทยด้วยกัน ข้ามไปเรือ สุโขทัย เราก็ออกไปข้างนอกที่สิงคโปร์พอขากลับมาเราก็ซื้อขนมขนมน้ำ มาแจกมา ดื่มมากินด้วยกัน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆฮะ ความรู้สึกดีมาก แล้วก็จ่าก็ได้มีโอกาสเจออีกคนนึงฮะ ตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่เพนซาโคลาฟลอริดาก็เจอทหารเรือไทยอีกท่านหนึ่งนะฮะ แต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องของจ่า วันนี้ ร้อยตรีด็อกเตอร์กอล์ฟจากกองทัพบกอเมริกา จะเป็นคนสัมภาษณ์ทำงานแทนจ่าวันนี้จ่าแค่มาเปิดตัว <laughs> ก็ขอบคุณร้อยตรีด็อกเตอร์กอล์ฟนะฮะที่ช่วยเหลือ สัมภาษณ์ร้อย ร้อยเอกบอสนะฮะ ท่านได้มาเรียนแล้วก็มาศึกษาที่ฟอร์ตลีเวอร์จิเนีย และสองคนนี้ก็แลกเปลี่ยนมุมมอง แต่วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจสัมภาษณ์ร้อยเอกบอสกันนะครับว่าอาหารเป็นยังไง การเรียนรู้การ classroom environment นะฮะ หรือว่าการปรับตัวเรื่องภาษา คิดถึงเมืองไทย คิดถึงอาหารไทยไหม ร้อยตรีกอล์ฟนี่โห พิธีกรสุดยอดเลยฮะ ครับผมจ่าตื่นเต้นมากเลยฮะ อย่าแต่จ่าอยากจะพูดอย่างหนึ่งนะฮะ เราทหารอเมริกันเชื้อสายไทยข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วมาเป็นอยู่ในกองทัพ แล้วก็มีทหารไทยข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนหลักสูตรในอเมริกา เรามีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้เจอกันในเมืองไทย แต่เราไม่ได้เจอ แต่สุดท้ายมาเราก็มาเจอกันได้ แต่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย เป็นมิตรหมายที่ดีครับ อย่ารีรอ เราไปนั่งฟังการสัมภาษณ์ คลิประหว่างร้อยตรีด็อกเตอร์กอล์ฟกับร้อยเอกบอสกันนะครับ ผมขอ salute ทั้งสองท่านครับผม Enjoy!
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีน้องบอสนะคะ
สวัสดีพี่กอล์ฟครับ
วันนี้ก๊อฟอยู่กับร้อยเอกแห่งกองทัพไทยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก๊อฟต้องขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะเอ่อก๊อฟร้อยตรีหญิงดรอัจจิมาตราวิเชียรนะคะ ประจำการกองทัพบกสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วเดี๋ยวก๊อฟให้น้องบอสแนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกปรัชญาอ้นอาจครับอ่าตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่อ่ากองพลทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับเป็นเหล่าทหารสรรพาวุธครับ
อืมวันนี้เรามาพูดคุยกันสบายๆนะคะด้วยความที่ว่าเรามาเจอกันที่ฟอร์ตลีเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา
ครับ
เพราะว่าเรามาเรียนหนังสือด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าตัวก๊อฟเองเนี่ยก๊อฟเรียน Basic Leader Course ซึ่งเป็นคอร์ส Basic ของ Officer นะคะ แต่ว่าน้องบอสตอนนี้อยู่คอร์สอะไรคะ
อ่าเป็นคอร์สอ่า Captain Career Course ครับ
แล้วเป็นยังไงมายังไงน้องบอสถึงได้มาเรียน Captain Career Course ของกองทัพสหรัฐอเมริกาได้คะ
อ๋อก็ต้องเล่าเท้าความไปถึงปีที่แล้วหน่อยครับคือ
อืม
เมื่อปีที่แล้วครับผมได้รับโอกาสดีๆนะครับมามาฝึกที่สหรัฐอเมริกาแล้วรอบหนึ่งครับที่
อืม ค่ะ
ที่รัฐอ่าวอชิงตันครับ
อืม
ปีนี้ก็เลยได้มีโอกาสดีๆมาอีกรอบหนึ่งครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยก๊อฟจะเล่าเท้าความให้ฟังนิดนึงเพราะว่าตัวก๊อฟเองเนี่ยก๊อฟประจำการอยู่ที่วอชิงตันที่ เจ บี แอล เอ็ม เหมือนกันตอนสมัยที่ยังเป็น sergeant อยู่นะคะแล้วช่วงนั้นเนี่ยก๊อฟไม่มีโอกาสได้เจอน้องบอสที่นั่นแต่ว่าได้เจอกับพี่ทหารไทยอีกสองคนด้วยความบังเอิญแล้วก็เขาก็มาบอกว่าเขาได้รับเอ่อโอกาสให้มาฝึกทางด้าน Stryker แล้วก็ยังยังเกือบที่จะชวนไปกินข้าวที่บ้านด้วยแต่ว่าพี่เขาบอกว่าต้องไปทั้งหมดสามสิบคนนะครับ เราก็ไม่ไหว <laughs> ไปที่บ้าน สามสิบ คนรู้สึกจะเลี้ยงข้าวไม่ไหว แต่ว่าพอมาเจอกันที่นี่ก็ได้คุยกันก็เลย อ๋อ คือกลุ่มนั้นนี่เองใช่ไหมคะ
ครับ
และจากจุดนั้นเนี่ยน้องบอสก็ได้รับคัดเลือกให้มาเรียน Captain Career Course ที่นี่
อีกรอบหนึ่งครับใช่ครับ
ถูกไหมคะ การเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงคะ โหดไหมคะ
ก็มัน มันมีความยากใน ในตัวของมันครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเรา เรามี เรามีโควิดใช่ไหมครับ
อืม
อ่า หลาย ๆ อย่างมันก็ต้องมี Social Distancing ก็คือว่าเราก็จะเข้าไปใกล้ชิดกับเพื่อนมากก็ไม่ได้
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
บาง บางอย่างเราก็ต้องมีการมีตติงออนไลน์กันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อุปสรรคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น น่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องภาษาครับ เพราะว่าใน
อืม
ในความคิดผมอะ ต่อ ต่อให้เราเรียน อ่า วิชาทะ วิชาทหารใน ในประเทศไทยภาษาไทยผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างจะมีความยากในตัวของมันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้คือเราต้องมาเรียนวิชาทหารในภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
ผมก็มันก็จะมีความยากขึ้นไปอีกครับ
ทีนี้ถามนิดนึงได้ไหมว่าก่อนที่จะมาเรียนที่เวอร์จิเนียเนี่ยเรามีการเตรียมตัวเรื่องภาษายังไงบ้าง ต้องไปเรียนที่ไหนก่อนไหม
ก็ ใช่ครับ ก็ก่อน ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่ได้ทาง ทางหน่วยของผมครับ ก็จะมีการส่งไปเรียนที่ศูนย์ภาษาที่กรมยุทธศึกษาทหารบกที่ประเทศไทยก่อนที่จะมาครับ
ค่ะ อืม แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับเพื่อนในห้องอะไรมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ หรือว่าสบายแล้ว
ก็ ก็ค่อนข้างได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ก็ถือว่ายังไม่ได้คล่องมากครับ แต่ก็ในทุกๆวันอะ เรา เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆครับ ก็พยายามฟังข่าว
อืม ค่ะ
ฟังข่าว ฟังเพลง ดูหนังเรื่อยๆครับ ก็คือไม่หยุดที่จะฝึกฝนตัวเองครับ
ค่ะ แล้วชีวิตที่นี่ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยได้มีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
ปรับตัว ถ้าหลักๆผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า อาหารส่วนหนึ่งครับ
อืม
เพราะว่าอาหารที่นี่ก็ค่อนข้างจะ
อาหารฝรั่งอะเนาะ
ใช่ครับ มัน มันก็ค่อนข้างจะจำเจ ก็ไม่ไม่ได้หลากหลายเท่าเท่าอาหารไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมรู้สึกว่ามันมีความหลากหลายมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็อาหารที่นี่ก็คือรส รสจะไม่ค่อย ไม่ค่อย รสไม่ค่อยจัดเท่าไรครับ
ค่ะ
ทำทำให้เรา
ได้แต่ได้ข่าวว่าทำอาหารด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ ผมก็เวลาเบื่อมากๆก็ต้องทำอาหารเอง แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคอย่างหนึ่งคือว่าเราค่อนข้างจะหา อ่า พวกวัตถุดิบอาหารไทยยากนิดหนึ่งครับ
อืม ค่ะ แล้วที่ผ่านมาทำอะไรไปแล้วบ้างคะ
ผมก็ทำได้แต่เมนูง่ายๆครับ อาจจะเป็นแค่แบบเป็นผัดผักหรือว่าเป็นต้มจืดครับ
อืม อืม ก็ยังพอแก้เลี่ยนไปได้เนาะแทนที่จะต้องกินอาหารฝรั่งทุกวี่ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ อืม หลังจากที่มาเรียนที่นี่แล้วรู้สึกว่าการเรียนการเรียนการสอนที่นี่เนี่ย มันแตกต่างจากวิธีการเรียนการสอนที่เมืองไทยยังไงบ้างคะ คือพี่อยากจะแค่อยากจะถามว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
การเรียนการ
มันเครียดมากกว่าไหมหรือว่าการเพราะว่าตาตัวส่วนตัวของของกอล์ฟเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าการที่เราเรียนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเราจะเป็นผู้ฟังซะมากกว่า
อืม
ฉะนั้นเวลาเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยบางทีเราตั้งใจเรียนมันก็เรียนผ่านไปได้แต่ว่าที่เนี่ยถ้าตามความคิดเห็นของของพี่เองเนี่ยนะคะพี่มีความรู้สึกว่าเรานั่งเฉยๆไม่ได้เลยอ่ะเราจะต้องแบบ
ครับ
participate ตลอดเวลาต้องแสดงความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นอ่ะเขาจะมองเหมือนเราเหมือนเราโง่อะ
ครับ
เอากันจริงๆเนาะทีนี้ทีนี้ก็เลยอยากจะถามน้องบอสเนี่ยแหละว่าพอมาเรียนที่นี่รู้สึกว่ามันต้องปรับตัวในห้องเรียนเยอะมากไหม
เราไม่มีส่วนร่วมในชั้นเรียนครับ ผมคิดว่าเราจะต้อง active ตัวเองมากขึ้นมากกว่าตอนที่เรียนที่ประเทศไทยครับก็
อืม
เราจะต้องพยายามมีส่วนร่วมในชั้นเรียนแล้วก็
อืม
คืออาจารย์อาจารย์เขาก็จะมีตาราง
ค่ะ
ตาราง schedule มาให้ครับว่างานแต่ละชิ้นอะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งส่งเมื่อไหร่ถ้าคุณทำเสร็จเร็วคุณจะส่งก่อนก็ได้มันพอถึงเวลา
อืม
due date อะ
ค่ะ
เขาไม่มีมาตามงานก็คือว่าถึงเวลาคุณก็ส่ง
อืม
ครับผมคิดว่ามันจะต้องใช้อ่าความรับผิดชอบในตัวเองสูงด้วยครับ
อืม แล้วได้ข่าวว่าจากที่พักที่โรงแรมเนี่ย ไปซื้อกับข้าวนี่ต้องเดินไปเองตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คืออย่างอย่างทางทางหลักสูตรครับเขาก็จะมีรถให้บริการแค่สัปดาห์ละครั้งก็คือวันพุธแต่บางทีถ้าถ้าวัตถุดิบเราหมดเราก็ต้องเดินไปเองครับ
ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ จริงๆเนี่ยคือความคิดเห็นส่วนตัวของก๊อฟเนี่ยก๊อฟดีใจมากที่ได้มาเจอ ถ้าจะเรียกว่าเป็นปกติก็คือเป็นน้องๆ แต่ถ้าเรียกทางทหารก็คือว่าทั้งสองท่านคือน้องอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือยศสูงกว่าก๊อฟทั้งสองคนเลย จริงๆก็คือเป็นระดับผู้บังคับบัญชานะคะ เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละกองทัพกัน อยากจะให้น้องบอสเนี่ยฝากถึงพี่ๆน้องๆคนไทยอะไรก็ได้ หรือว่าคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาว่า เอ้ย ใครที่ไม่เคยมาอเมริกาเลยอะ ถ้าเกิดเขาจะต้องมาอยู่อเมริกา เขาควรจะต้องมีการเตรียมตัวหรือปรับตัวยังไงบ้าง ให้เขาอยู่รอดได้
ครับผมผมอยากจะฝากถึงพี่ๆที่อยู่พี่ๆคนไทยที่อยู่ในประเทศอเมริกาดีกว่าครับเพราะว่าบางทีอะถ้าถ้าเราเดินเดินเดินสวนกันแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเราสงสัยว่าเป็นคนไทยอะอยากอยากให้เข้ามาทักทายนิดนิดหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าการที่เราเรามาอยู่ต่างต่างต่างประเทศเนี่ยบางทีก็ทำให้เราคิดถึงคิดถึงบ้านใช่ไหมครับแต่ว่าการที่เราได้มาเจอคนไทยได้คุยกับคนไทยเนี่ยมันก็ทำให้เราหายคิดถึงบ้านได้นิดหนึ่งครับ
อืม ค่ะ อืม โอเค
มันก็เป็นมันก็เป็นกำลังใจเล็กๆที่สามารถช่วยเราได้ครับ
อืม เขาเรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันเนาะ
ครับ
อืม ก็วันนี้ขอบคุณน้องบอสมากๆที่อุตส่าห์สละเวลามานั่งพูดคุยกับพี่นะคะ มีโอกาสเราคงจะได้พูดคุยกันอีก
ครับ
นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ